จาวตาลนะคะ ไม่ใช่จาวมะพร้าวนะ คือแต๊กอะไม่เคยกินจาวตาลแบบสดเลยนะคะ เคยกินแต่แบบเชื่อม แต่รู้สึกว่ามันหวานไปไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้ก็เลยไปหาสั่งแบบสดมา นี่ มันหอมมากเลยนะทุกคน ตัวจาวตาลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หากินยาก เพราะว่ามันผ่าออกมาจากลูกตาลแข็งๆอ่ะยากมากเลยนะคะ อันนี้เอาไปล้างมาแล้วนะคะทุกคน มาลองกินกันเลยจ้า จาวตาลสดครั้งแรก คือแต่ไม่รู้ว่า คือเราไม่ได้กินสดแบบผ่าใหม่ๆ มันก็เลยจะมีความแบบซ่าๆนิดนึงนะ มีความคล้ายจาวมะพร้าวแต่ว่าแน่นกว่านะคะ เนี่ย เดี๋ยวลองอันเล็ก อร่อยดีนะคะทุกคน คือความหอมของจาวมะพร้าวกับจาวตาลเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย มันจะต่างกัน แต่ว่าจาวมะพร้าวก็อร่อย แต่จาวตาลเนี่ยอาจจะต้องลองกินสดๆนะ เพราะว่าอันนี้สั่งมาก็ 2-3 วันกว่าจะถึงเรานะคะ ก็จะมีความซ่านิดหนึ่งเนาะ เนี่ยเหลือเยอะเลย จะเอาไปทำอะไรดี คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ